สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้นะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ด้วยตัวท่านเองนะครับถ้าจะนำไปใช้ หรือเราจะมาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรสองตัวล่างตรงนะครับเข้ามาทั้งหมดห้างวดติด เป็นสูตรใหม่นะครับยังไม่เคยลง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะได้ ลุ้นหรือเปล่านะครับงวดต่อไปจะเดินต่อหรือไม่ สำหรับงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูจากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาเส้นทางการเดิน อันนี้จะเป็นหลักสิบนะครับหลักสิบเราจะใช้หลักสิบบนนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สอง อย่างงวดแรกนะครับศูนย์บวกศูนย์ บวกหนึ่งแล้วก็บวกห้าได้เลขหก หกบวกหนึ่งคงที่นะครับได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เลขเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ ได้เลขศูนย์ หลักสิบได้เจ็ดเก้าศูนย์ หลักหน่วยเราจะใช้หลักพันนะครับบวกกันสองครั้งนะครับหลักพันสองขีดนี่คือบวกกันสองครั้ง แล้วก็บวกหลักร้อย แล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก บวกศูนย์เป็นหกบวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หลักหน่วยก็จะได้เจ็ดแปดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาจับคู่นะครับ ผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ หนึ่งมีนาคมออกแปดเจ็ดห้า เก้าสามแปด สองตัวล่างออกเก้าแปด หลักสิบล่างคือเลขเก้า หลักหน่วยคือเลขแปด งวดต่อมานะครับ หลักสิบบนนะครับบวกกันสองครั้ง สามบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ สิบก็คือศูนย์นะครับเอาตัวท้าย หลักหน่วยก็หลักพันบวกกันสองครั้งนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ บวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ด ได้เจ็ดแปดหนึ่ง เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ สิบหกมีนาคมนะครับออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หก สองตัวล่างออกเจ็ดเจ็ด หลักสิบคือเลขเจ็ด หลักหน่วยคือเลขเจ็ด ออกเจ็ดเจ็ดนะครับออกเบิ้ล งวดต่อมานะครับ หลักสิบบนบวกกันสองครั้งนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบสองได้เลขสอง สองเพิ่มสองเป็นสี่ สี่เพิ่มหนึ่งเป็นห้า ได้สองสี่ห้าที่หลักสิบ หลักหน่วยหลักพันบวกกันสองครั้งสามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบสอง ได้เลขสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกสามคงที่เป็นหก ได้สองสามหกที่หลักหน่วย ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมาสิบหกพฤษภาคมออก ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า สองตัวล่างออกสองสอง หลักสิบคือเลขสอง งวดต่อมาครับ หลักสิบบนนะครับคือเลขเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกแปดอีกเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นสามสิบสองได้เลขสอง สองบวกสองคงที่นะครับเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ได้สองสี่ห้าที่หลักสิบ หลักหน่วยก็หลักพันนะครับบวกกันสองครั้ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกศูนย์เป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ ได้เลขสี่แล้วก็บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด ได้สี่ ห้า แปดนะครับที่หลักหน่วย เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมาหนึ่งมิถุนายนนะครับออกแปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สองตัวล่างออกสอง สี่ หลักสิบคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขสี่ งวดต่อมานะครับ หลักสิบบนนะครับคือเลขหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นยี่สิบสามได้เลขสาม สามเพิ่มสองนะครับเรียกว่าบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก ได้สาม ห้า หกนะครับที่หลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับก็หลักพันรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกห้าเป็นเจ็ด บวกสองเป็นเก้า บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ ได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้เลขสี่ ได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ที่หลักหน่วย เรามาดูผลรางวัลของงวดที่ผ่านมานะครับ สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับออกห้า หนึ่ง เก้า เก้า หก เจ็ด สองตัวล่างออก หก สี่ หลักสิบคือเลขหก หลักหน่วยคือเลขสี่ นี่คือสถิติห้างวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดปัจจุบันนะครับ อนาคต คำนวณจากสิบหกมิถุนายนนะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ หลักสิบ ใช้หลักสิบบนนะครับบวกกันสองครั้ง หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม สามบวกสองคงที่ได้เลขห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ ได้เลขหก หลักสิบได้สาม ห้า หกนะครับ หกบวกหกเป็นสิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบสองบวกหนึ่ง ยี่สิบสามถูกแล้วนะครับหลักสิบได้ สาม ห้า หก หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยใช้หลักพันนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหลักร้อย แล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับ สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้เลขแปด แปดบวกสามคงที่ เป็นสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง หลักสิบ ได้สามห้าหก หลักหน่วยได้เจ็ดแปดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะครับ ทั้งหมดก็จะได้เก้าคู่ชุด คู่ไหนจะมา หลักสิบนะครับ สาม ห้า หก หลักหน่วยเจ็ดแปดหนึ่ง ทั้งหมดเก้าคู่ชุดนะครับก็จะมีสาม เจ็ด สาม แปด สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก เจ็ด หก แปด หก หนึ่ง ถ้าในเก้าคู่ชุดนี้นะครับถ้าเรา ดูตามแต้มรวมนะครับสูตรแต้มรวมผมลงให้แล้วนะครับเมื่อวาน คลิปที่ผ่านมานะครับ ลองไปดูนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับสูตรแต้มรวมเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ก็คาดว่าน่าจะเดินต่อนะครับคิดว่าผมก็ชอบนะครับ ถ้าเราดูจากแต้มรวมนะครับก็จะมี แค่สองคู่นะครับ ก็จะมีแค่สองคู่ ห้า หนึ่ง กับ หก หนึ่ง ที่ตรงกับแต้มรวมนะครับ ที่เหลือไม่ตรงนะครับ หรือว่าท่านชอบตัวไหนท่านก็ลองเลือกดูนะครับอันนี้เรา เทียบกับแต้มรวมก็จะได้สองคู่นะครับก็จะมีสองคู่ที่ตรงกับแต้มรวม แต่จะเป็นไปตามที่เราคิด คำนวณหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรมาลงให้อยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวัง โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ